ไปไหนกันเนี่ย
มาดูควาย
ดูควายเหรอจ๊ะจอด เดินไหม จอดเดินไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีตาน้ำต้น
จะจอดเดินไหมเดินเองไหม
ไม่ตนเอง
ไม่เดินเองทำไมอ่ะ
อันนั้นกูกบหนา อันนั้นกูกบตัวใหญ่ เฮ้ยเสียง
อะไรเสียง
เสียงเสียงยังโย
ยังโลด โมบาอยู่ไหน
ก็มาอยู่นี่
เรียกโมบาดิ
ก็มา
โมบาได้ยินไหม โมบาได้ยินหรือเปล่า โมบาไม่ได้ยิน โมบาไปไหน โมบาไปไหน
ก็มาอยู่น้ำท่วม
อยู่ในน้ำส้วม โมบามาแล้วลูก